โปรตีนมีประโยชน์ในการเข้าไปเสริมสร้างความแข็งแรงและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายของมนุษย์ปัจจุบันเราจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารประเภทโปรตีนก็กำลังเป็นที่นิยม ซึ่งจำหน่ายในท้องตลาดมีเยอะแยะมากมาย ประเภทแรกก็คือโปรตีนที่ได้มาจากนมสัตว์ ซึ่งเราจะเห็นว่ามาจากนมวัวนะและประเภทที่สองเป็นโปรตีนที่มาจาก plant protein ก็คือโปรตีนจากพืช NETBiz ของเราเป็นโปรตีนที่สกัดมาจากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชื่อผลิตภัณฑ์ของเราคือ B Protein ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเรานั้นโปรตีนได้มาจากถั่วเหลือง ถั่วลันเตา ถั่วห้าสี ได้มาจากการสกัดโปรตีนจากเมล็ดข้าว และเรายังมีคอลลาเจนไทพ์ทูที่มาเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับข้อและกระดูกของเรา และเราจะมีส่วนผสมของโปรไบโอติกและปรีไบโอติกที่จะเข้าไปเสริมศักยภาพในการย่อยอาหารในร่างกายของเรา การทานโปรตีนที่เป็นโปรตีนจากพืชนั้นยังมีประโยชน์สามารถที่จะยืดระยะเวลาในการอยากอาหารได้นานกว่าโปรตีนที่มาจากสัตว์ นั่นหมายถึงว่าเราจะสามารถควบคุมน้ำหนักเราไปโดยปริยาย เพราะฉะนั้นโปรตีนของเราเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังควบคุมน้ำหนัก และผู้ที่กำลังฟื้นจากสภาพไข้ และสามารถทานแทนมื้ออาหารได้ เวลาเวลาที่เหมาะสมในการทานก็สำหรับท่านที่ออกกำลังกาย ควรจะทานก่อนการออกกำลังกาย การชงดื่มโปรตีนของเรานั้นมีทั้งหมด สิบสี่ ซองใน หนึ่ง กล่องนะซองละ ยี่สิบ กรัม ซึ่งการชงดื่มก็ง่ายมาก ผสมกับน้ำในปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ของเราเนี่ยชงง่ายนะครับ จะชงให้ดูไม่มีติดแก้ว มีรอยปุนะครับ เราจะฉีกที่มุมซองหรือจะตัดใช้กรรไกรตัดที่มุมซองนี้ก็ได้แล้ว แล้วก็เทผงชงดื่มเข้าไปนะชงให้เข้ากันนะฮะ ให้ละลายให้ทั่วแก้วเลยนะครับ เนี่ยฮะ จะเห็นแล้วไม่หนืด นี่แหละครับหนึ่งวันรับประทานหนึ่งซองนะหนึ่งกล่องมีสิบสี่ซอง สามารถแทนมื้ออาหารได้ สนใจสั่งซื้อ B โปรตีนของเราเข้าไปรับประทานเพื่อดูแลสุขภาพของท่านนะครับ ติดต่อผ่านเพจ NETBiz Plus เพจ Biz All หรือติดต่อนักธุรกิจ NETBiz และศูนย์ Smart Shop ของเราได้ทั่วประเทศเลยนะ